ครับ สวัสดีครับ แฟนเพจพี่จ่าพาจ๊วดนะครับ เมนูที่อยู่ตรงหน้านะครับเด้อ ครั้งที่แล้วนะครับ ต้มเปรตปลาไหลตัวน้อยโพดมานะ แฟนเพจบอกว่าพี่จ่าคือบ่กินตัวใหญ่ๆ มึงนะ มื้อนี้ครับ เอ้ย เห็นบ่ครับ โตบักใหญ่เลย ต้มเปรตนะครับ โตบักใหญ่นะครับ ต้มเปื่อยๆ นะครับ ใส่สายบัวนะครับ อุ้ย แล้วก็ใส่ใบหม่อนนำ สุดยอดขนาดครับ บ่ต้องเว้าหลายยายห่างครับ มาจวดกันเลยครับ มาจวดกันเลยครับ เอ้ย บัดนี้เอาพี่จ่า เอ้ย หูดออกมานะครับเนาะ วางไปก่อนนะครับเนาะ ที่นี่ก็ใส่นะครับ ทัพพีเด้อครับเด้อ นะครับ มีไข่นำนะครับเนาะ เห็นไหมครับ แม่ไข่พร้อม ตัวใหญ่คักขนาดนะครับ เด้อ ใหญ่คักกว่า EP 1 นะครับ EP 2 นี่ โอ้ย ใหญ่คักขนาด นะครับ คอยหูดนะครับเด้อ นะครับ หูดเนื้อออกมา หูดเอาเนื้อมันนะครับ ครับ ค่อยๆ ไปเด้อครับเด้อ ใส่สายบัวนำนะครับ มีสายบัวพร้อม ใบหม่อนใส่นะครับเนาะ สุดยอดขนาดครับ นะครับ ตัวที่ 3 เด้อครับเด้อนี่ อุ้ย ต้มเปื่อยขนาดครับ ต้มเปื่อยขนาด มึงดูครับ แต่ขนาดยกขึ้นหัวกะหลุด นะครับ ใส่มือนะครับ กินเนื้อมันก็เลยเด้อครับเด้อ เห็นบ่ครับ หูด โอ้ย หูดเอาเนื้อมันนะครับเนาะ เนี่ยครับ วางไว้ก่อน เนี่ยครับ มากินกับใบหม่อนได้บัดนี้ ใส่ใบหม่อนครับ ฝนก็ตกนะครับ ฝนก็ตกเนี่ย ได้น้องน้ำฝนพร้อม แซ่บคักขนาดนะครับ นะครับ ฝากแฟนเพจพี่จ่านะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปต่อไปจะเป็นหยัง ต้มเปรตปลาไหลตัวใหญ่กว่าเก่าบ่ ฝากติดตามครับ ฝากติดตามเพจพี่จ่าพาจ๊วดครับ พี่จ่าพาจ๊วดครับ